เก่งมากมีนเมื่อไหร่จะได้เจอ คิดถึงมีน มานอนบ้านพี่ได้แหละหุย ใครอะลาตินเหรอลาติน <laughs> อุ้ย Thank you for the roses. Thank you for the roses. <laughs> Thank you for the roses. Oh, thank you. <laughs> ยินดีด้วยนะคะคุณ ทีม C คือ ขอพูดหน่อยทุกคนเรื่องนี้มันไม่พูดไม่ได้ คือ หนู แบบว่าเป็นกำลังใจให้ลาตินมาโดยตลอดคือเอาจริงๆคือเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ทุกคนเลยใน CGM แต่ว่าคือกับลาตินอะคือจะมีแบบว่าเบื้องลึกเบื้องหลังกันนิดนึงเพราะว่า ตั้งแต่สมัยซิงเกิลที่2ของ CGM ตั้งแต่เมลอนตอนที่ประกาศเซมสึใช่ไหมแล้วก็ ตอนนั้นลาตินก็ไม่ติดเซมใช่ไหมส่วนฟอก็ ตอนนั้นก็คาดหวังว่าก็อยากเป็น center เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ไม่ได้แล้วเราสองคนก็มานั่งกันอยู่ที่หน้าหอ CGM จำได้เลยตรงหน้าทางประตูทางเข้าแล้วเราก็ปลอบใจกัน ใช่ปลอบใจกันเยอะมากแบบว่าเอ้ยเป็นกำลังใจให้กันนู่นนั่นนี่ใช่ไหมจนกระทั่ง รู้ว่าวันนี้แบบเหมือน เฮ้ยทำไมมันค้างเอ้ยอะไรอ่ะ <laughs> เหมือนตั้งแต่ซิงที่หนูเป็น center ใช่ไหมหนูก็ได้เป็น center ส่วนลาตินก็ติดเซมพอดีมันเป็นอะไรที่แบบ destiny มากๆแล้วพอหนูรู้ใช่ไหมเหมือนวันที่จะประกาศอะมันเป็นวันที่หนูไปช่วยแฟนมีรุ่นหนึ่งพอดีแล้วหนูก็เจอจริงๆอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนจริงๆก็แบบว่ามาคุยว่าเอ้ยพี่ตอนนี้ทีมเป็นแบบนี้นะวันนี้จะมีประกาศนู่นนั่นนี่อะไรก็มาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็เป็นกังวลระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนจริงๆก็บอกเอ้ยพี่หนูกลัว feedback หลายอย่างมากเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่หนูก็ให้กำลังใจจริงๆไปเยอะมากๆใช่เพราะว่าเชื่อว่าจริงๆทำได้ดีมาโดยตลอดแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็ ความเหมาะสมใช่ไหม แล้วพอทีนี้เสร็จปุ๊บเหมือนน้องก็เล่าให้ฟังว่ามีนี้ติดนี้ติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจนแบบว่าเอ้ยเราเห็นแล้วว่าเอ้ยมีคนมาลงในทวิตว่าเอ้ยน้องติดทีมแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ พิมพ์ยาวมาก <laughs> พิมพ์ยาวไปหาทั้งแบบทั้งลาตินแล้วก็พิมพ์ไปหาจริงๆด้วยแบบเอ้ย เก่งมากพูดออกไปแล้วแล้วก็แบบดีใจกับลาตินมากๆมากๆแบบมากๆเลยแล้วคือตอนหนูดูอะน้ำตาหนูไหลแบบ oh my god คือหน้าลาตินมันแบบมันดูช็อกไปเลยแล้วหนูรู้สึกแบบโหถ้าฉันได้อยู่คือตอนแรกอะไอจริงๆมันบอกว่าพี่ช่วยอยู่ตอนหนูประกาศหน่อยได้ไหมแบบว่า <laughs> ไปประกาศเป็นเพื่อนกันหน่อยแล้วก็บอกว่าได้กี่โมงมันบอก 2-3 ทุ่มหนูก็ไม่เดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วก็มันนานเกินไปแล้วพอทีนี้เสร็จพอได้มาเห็นจริงๆก็เลยรู้สึกว่า ดีจัง ในช่วงเขาเรียกว่าอะไรก่อนที่ทุกอย่างมันกำลังจะแบบว่า จบลงเราก็ได้เห็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยในครั้งหนึ่งเราได้เห็นแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เก่งมาก เก่งมากทุกคน ทุกคนเลยนะ ใน CGM พวกเราแม่ง สุดยอดละ ไม่มีใคร เจ๋งไปกว่าพวกเราละ <laughs> จริงๆ เสียดายเจเจกับเหมยก็เอาจริง คือหนูเสียดายทุกคนอะไม่ใช่ว่าไม่เสียดายแล้วก็ เรารู้จักน้องเราดีทุกคนว่าน้องเรามี potential ทุกคนไม่มีคนไหนเลยที่รู้สึกว่าแบบเข้ามาแล้วแบบไม่เหมาะสมอะแต่ว่าทุกคนก็อยากให้แบบว่าเคารพการตัดสินใจของทั้งตัวน้องเองทั้งจริง ๆ แล้วก็ทางแบบผู้ใหญ่ที่เขาคิดมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ถ้าทุกคนได้เห็นผลงานก็จะเชื่อว่ามันจะไม่ค้านสายตาเว้ยมันจะไม่ค้านสายตาทุกคนเลยว่าแบบทำไมน้องถึงติดทีมอะไรเงี้ยใช่ มันแบบณสุดท้ายตอนนี้มันได้เท่านี้จริง ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ก็สงสารทุกคนแล้วก็ดีใจกับ คนที่ได้เป็นทีมด้วยอะไรอย่างงี้